สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปสักแป๊บ intro มาอย่างเท่ ใครกำลังมองหา ไอ ดี เกม RoV ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท แบบนี้ ฮีโร่เยอะ rune ครบ rank สูง พร้อมบวกใน rank กันเลยทีเดียว ผมขอแนะนำเพจ ที พี เซเว่น รับซื้อและขายเกมออนไลน์ผู้ติดตามเยอะจัดทุก ไอ ดี ที่ท่านได้ซื้อไปนั้นมีประกันหลังการขายทุก ไอ ดี เครดิตดี รีวิวเยอะ ไม่มีการโกงปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทาง ที พี เซเว่น จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะจ๊ะ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton Channel เช่นเคยนะวันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่า The Flash นะครับผม ตานี้เราได้ชนเลยกับนี่ครับ Your Boy Panda ที เจ ย่ำกระหม่อมตึงๆ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เราสามารถอ่าในเมื่อเราเป็น mage นะครับไม่ว่าเราจะเป็นตัวอะไรก็แล้วแต่เราสามารถออกรองเท้าเกาะได้นะครับซึ่งจะทำให้เราสู้กับแพนด้าได้ดีขึ้นนะครับในช่วงต้นเกม ตอนแรกผมว่าจะเอารองเท้าเจาะเวทนี่แหละมา trade เขาน่าจะ trade ไม่ไหวนะครับ เลยเขาไปเลนกลางแล้วเอาเอา มังกรเล็กตรงนี้ได้เลยนะครับ ในเลน offlane เนี่ยถ้าเอาตรงนี้ได้เราจะได้เปรียบสัดส่วนมากนะได้เปรียบขึ้นเยอะเลยนะครับไอจุดเล็กๆนี่แหละไม่เปลี่ยนมาอะไรกันเยอะแล้วนะครับเลเวลสี่ก่อน มี ulti ก่อนไว้เปิดก่อนนะครับ ออกรองเท้าเกาะไว้เลย ก็ปุ่มติ๊กนะครับ เมื่อเลนอาเลนกลางไม่อยู่นะครับเราก็เคลียร์เลนไปเลย มีต่อเล็กน้อยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ว่าแพนด้ามันไปก่อนว่ะ หายแล้วรีดีมาด้วยสแตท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 เดี๋ยวรองเท้าเกาะยังไม่ค่อยเจ็บมากแต่ว่าจังหวะนี้ต่อยครับงัด ต่อยที ไม่อยากใช้ flicker เลยเนี่ย ไม่อยากใช้จริงๆเลย นึกว่านาคอสจะตามไม่สุดนะครับก็เลยไม่ได้ใช้ flicker ต่อยเฉยๆ เอาละครับตรงนี้ ตรงนี้มีตัวแพนด้าเจ็บสุด flicker ไปนะครับ แล้ว speed ตามต่อย ไม่ตาย นาคอสปาดให้ครับ หมดแล้ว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 หมดตีนะครับหมดตี ถือว่าแลกกันโอ้ย โอ้เหลือสามตัวเลยเหรอ ทีมเราเสียเปรียบมากกว่านะครับ เอ๋เสียแล้วเสียมังกรใหญ่ไปเราก็ต้องมาเอา Dark Slayer คืนนะครับ ต่อย เลนเดส เลนดิช ดิชแปลว่าจาน เหยียดได้เป็นจานบินนะเพื่อนอืม เรียกว่าหลังหักไปโดดหลังเล็กน้อย ตอนแรกก็อยากจะบิ้วเป็นรีอาร์เบสซิ่งก็ได้นะครับลูกอมหรือว่า ไอเทมดูดเลือดของ mage นะครับ อยากจะเป็นบูมติ๊กหรือว่าอาโคนี่แล้วแต่เลยครับแต่เกมนี้ผมจะเอาไว้ burst พวกโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์ผมจะเอาไว้แก้ทางอีกหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวก็จะมาแนะนำในการเข้าแบบโจ๊กเกอร์ด้วยนะ แต่นี้ต่อยธรรมดาน่าจะตายแล้ว โอ้เราล่ะ ตายครับ ตายครับทำอะไรดีตอนนี้โอ้โหไม่มีอะไรทำเลยตามแพนด้า ไม่ครับไม่มีอะไรทำมาทำตรงนี้แทน ulti dash มาก็ไม่รอด
An enemy has been defeated.
หลักๆเกมนี้ผมเอามาแก้ทางโจ๊กเกอร์นะครับผมซึ่งจริงๆเนี่ยโจ๊กเกอร์เราเข้าแบบสุดไม่ได้นะสมมติว่า เราสแดชเออสแดชพุ่งเข้าไปนะครับโจ๊กเกอร์มันจะแปะ ulti ใส่เราทันทีเออแล้วก็กด skill หนึ่งเนี่ยพุ่งไปปุ๊บ ulti เลยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ combo มันจะใช้ได้เหมือนกันเออ มันจะครบ combo เหมือนกันอะพูดง่ายๆนะครับ ในการพุ่งเข้าไปหาหรือว่าพุ่งไปและพุ่งกลับมี damage ทั้งหมดนะครับผม นี่เดี๋ยวทำให้ดูเลยตอนนี้ แบบว่าไม่ต้องแปะ ulti ใส่ผมนี่ ulti ใส่ก่อนครับ รึบชืดรึบเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะเป็นทรงนี้นะครับโจ๊กเกอร์มันจะชอบแปะระเบิดใส่เราก่อน อย่างนี้แล้วก็แบบชิวๆไปเลยครับ
An ally has been defeated. Onslaught.
โดนบ่อยจนผมแบบต้องใช้วิธีนี้นะพุ่งไปปุ๊บ ulti เลย ชอบแปะระเบิดใส่ผมก่อน ไม่งั้นเราจะเสียจังหวะนะครับ ตอนนี้หน้าที่ของเราก็เคลียร์เลนนะครับ offlane มาจะเคลียร์เลนของ offlane แล้วก็เคลียร์เลนกลางนะครับผม แต่ก็ต้องดูด้วยนะว่าเพื่อนมารับทันหรือเปล่าถ้ามารับทันเนี่ยปล่อย creep ให้เพื่อนไปบ้างก็ได้เนี่ย ปล่อยอีกแล้วลิดิสที่เดิมเลยลิดิส โอ้โหแล้วลิดิสกด recovery ไปนี่ครับ ไม่ถ้าไม่มี recovery นี่คิดอีกหนึ่งตัว ไปเอา creep ก่อนโอ้โหผมขึ้น Apocalypse มาชิ้นแรกเลยว่ะขึ้นผิดจริงๆต้องขึ้นแบบ Boomstick ก่อนนะ Apocalypse ช่วงแรกมันไม่ค่อยแรงนะครับ ถามว่าแรงมันก็แรงแหละเออแต่เราเอาแบบ ใช้ skill ในช่วงแรกมันจะแรงมากกว่าในการใช้ passive ของการต่อยนะครับ กลางจะแตกเลยนี่ ต่อยทีเดียวก็แตกแล้วนะ ก็จะต่อยคนก่อนครับ ลูดอีกที รีบ ลูดกลับนี่
Defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
คอมโบเดียวนะครับ อยู่หมัดพวก carry เนี่ย ล้วงสบายนะครับ ยิ่งสอง carry ผมยิ่งชอบเลยนะครับ มันเป็นอารมณ์คล้ายๆแบบ สายเวท เป็นเวท assassin เออ อารมณ์แบบคีร่าอะไรเงี้ยนะครับ ตอนเนี้ยเราชนกับอ่าแพนด้าด้วยใช่ไหม เวลาที่เราจะไป split lane อ่ะ เราก็ต้องเจอหน้าเขาค่อนข้างบ่อย อย่างนี้เราออกรองเท้าเกราะมาแล้ว เราสามารถออก Soaring Aura Soaring Aura มันจะมีในส่วนของการเจาะเวทด้วย แล้วก็พลังชีวิตด้วยนะครับ ซึ่งจะทำให้เรา split lane หรือว่าไปเคลียร์เลนที่แบบไกลๆเกินแม่น้ำไปอะไรอย่างเงี้ย เจอหน้าแพนด้าอาจจะไม่ตายแล้วรอดขึ้นได้รอดขึ้นมาได้นะครับ นี่เราจะไปออกแบบ Evil Secret เพื่อให้แรงๆก็ได้ เดี๋ยวเอาไว้รอดในตัวด้วยก็ได้นะครับ flicker เสีย flicker ไป
Get up to speed. I
เวลาสมมติว่าเราไปคนเดียวอย่างเงี้ยเคลียร์เลนมันค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะ เวลาที่โดนแพนด้าย่อมกระหม่อมนะครับ ย่อมกระหม่อมเฉย ย่ำกระหม่อม ต่อทีเดียว <laughs> เลือดลดตีทีเดียวก็แตกแล้ว เอาเลยบนก่อนนะครับ ผมขอเพื่อนให้ถอยก่อนนะครับ
My all. Hey, over here.
Your team has destroyed a tower.
แล้วก็ดูทรงว่า
An ally has been defeated.
ควรเล่นตรงไหนดี ถ้าไปตรงนี้เล่นไม่ได้ โห อยู่สี่ตัว อ่า มีเฮเลนฮิวให้เพื่อนอีกนะครับ เข้าน่าจะไม่ตาย น่าจะมีล้างด้วยแหละ แล้วต้องมา fight ที่เลนกลางแล้วจังหวะนี้ เอาละฮะ กดรวมกลุ่ม แล้วเอาตัวนี้เลย ตัวปัญหาที่ชอบยก ulti เลยครับ เพื่อไม่ให้โดนกัด เออ หมัดเมา แล้วใช้ skill หนึ่ง dash ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเออ
Kill.
อยู่ปะล่ะ โดนไหม โอเค ไม่โดนนะครับ ไม่โดนก็กลับ ก็ต่อไปเราจะมาบิวในส่วนของมงกุฎกันนะครับเพื่อนๆ มงกุฎ ก็เอาเดียเดียมไปเลยเพิ่มความแรงขึ้นมานะครับ ตอนนี้เราต้องการความแรงแล้ว แล้วถ้าถามว่า Soaring Aura มันเหมาะกับ The Flash The Flash ใช้ออกได้ไหมผมคิดว่า มันใช้ออกได้เหมือนกันนะครับ ได้ทั้งจระกอเวท แล้วก็เลือด อ่า พวกตีฮิตเยอะๆอะไรเงี้ย มันจะยิ่งนับ stack stack ขึ้นไปนะครับ เยอะอยู่นะ ทั้ง skill หนึ่ง skill สอง ulti อะไรเงี้ย Soaring Aura ใช้ได้ดี กูตายไปแล้ว โอ้โห โดนฮิตสุดท้าย ออกวงมากูยังตาย ครับเพิ่งเกิดมานะครับ แล้วมีการ fight กันเกิดขึ้น
An ally has
เหลือแค่อารัมตัวเดียวนะครับ อารัมเลือกที่จะจับ เลือกที่จะจับแล้วผม dash เข้าไปกระซวก
You have defeated
ตายไปหนึ่งตัวเท่านั้นนะครับ ตายแค่ตัวเดียว เกิดมาไม่ทันไรกูกลับบ้านอีกแล้ว อ่ะตอนนี้ไอเทมแทบจะสมบูรณ์แบบแล้วนะครับขาดแค่สมุดเขียวเล่มเดียวหูแล้วดูกระแทกจังหวะนี้เอาไปครึ่งหลอด หมุนกลับแบบชิวๆ
An ally has been
โอ้แค่กระแทกนะเอาไปครึ่งหลอดแล้วอะ ต่อยเข้าไปนวดหลัง ไม่อยากจะเชื่อมันแรงขนาดนี้ ต่อยที นี่มันโดนขัดอีกแล้ว สู้กับโจ๊กเกอร์ต้องมี ulti นะครับไม่งั้นพี่แกก็จะขัดเราอย่างนี้นะครับถึงเป็นตัวที่แบบแก้ทางสายเวทก็แล้วแต่นะครับมันจะมีจังหวะที่โจ๊กเกอร์สามารถแปะ ulti เราได้อยู่นะครับเขาจะกดแบบรัวๆเลยถ้าผมเล่นโจ๊กเกอร์ผมก็กดกดรัวๆนะเห็นเดอะแฟลชอะ เดี๋ยวจะถามว่าเอ้ยแล้วพี่ออกของแบบเนี้ยสามารถโดนแพนด้าโซโล่ได้ไหมผมยังพูดว่าโซสามารถโซโล่ได้ครับเพราะพี่แกออกของแรงมากนะครับ แค่เอาไว้แบบเหลือตึงนึงก็พอแบบออกแล้วกลับบ้านได้อะไรเงี้ยสามารถ speed lane แล้วออกกลับบ้านได้นะครับ หมุนเลยจังหวะนี้ส่งโจ๊กเกอร์โหทีเดียว แล้วอ้า
Has been defeated. Shut down.
โอ้พลาดไม่เกย โดนคลิกซี่เก็บ
ถอย
เย้ย เฮ้ยขอเดินผ่านนี่แค่เดินผ่าน
รวมตัว
damage ทะลุหลอดนะครับ เรียกว่าหลอดจัด เดินผ่านยังตาย เร็วไม่ใช่หลอดเร็วครับ ติดกำแพงแบบที่พี่ขอเสิร์ฟ
An enemy has
เสิร์ฟโจ๊กเกอร์อีกตัวแปะไปเลยเออแปะเพื่อนผมไปเลยนั่นแล้วผมขอต่อยมาขอต่อยมา โอ้ยเอา Dark Slayer ได้เลยนะครับ
ยังไม่
<laughs> ชอบอ่ะ เล่นสนุกเหมือนกัน The Flash ก็เล่นสนุกเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมแนะนำให้เอาไปเล่นเลนกลางซะดีกว่านะครับ มาแล้วว่ะ God Slayer ได้ God Slayer ได้ทั้งสมุดเขียวนะครับเรามาดูความแรงกันปกตินี่ผมชนลิดิสเนี่ยครึ่งหลอดแล้วนะครับ
Slayer ฝ่ายเรา
แล้วก็เปลี่ยนไอเทมไปเล็กน้อยตอนนี้ไม่ต้องการที่จะ อ่ากันกายภาพแล้วเออคิดตั้งนานนะครับ
เลนดักระวังด้วย
ผมต้องการที่แบบเข้าแล้วออกได้เข้าแล้วออกได้เลย ผมจะไม่เสียเชิงคลิกทรงคลิกซี่แล้วไม่ยกผมบ่อย
กำลังไป
สวบ เอาไปสวบ
ถอย
มาอีกแล้ว
เลนดักระวังด้วย
ดูท่าทางจะข้างรัก ข้างรักเดอะแฟต ไปทุกที่ที่มีกู <laughs> เฮ้ยมาไงฟิกเกอร์นี่ ฟิกเกอร์ยัดมากว่ะ ช่วยหน่อย ช่วยหน่อยจะตายแล้วจะตายแล้ว
Defeated. An enemy
ไม่ขออะไรมากนะครับหลังๆผมเล็งคลิกซี่อย่างเดียวเลยมันเล็งผมก่อนผมต้องเล็งเขาคืนนะครับ ที่เหลือเพื่อนน่าจะเก็บได้แล้ว
Tower.
อ่ะ เหลือสอง carry ดูว่าเขาจะกันบ้านได้ไหมกอสเลียจังหวะนี้แปะระเบิดข้ออาราไป มองไม่เห็นนะครับ ผมรูดได้แค่นี้ รูดหน้าจอได้แค่นี้
Your team has destroyed a tower.
โอเคครับประมาณนี้แล้วกันสำหรับ The Flash of Lane นะครับ ก็เป็น ไอ อาร์ เขาเรียกว่าคอนเทนต์ขำๆฮาๆกันบ้างนะครับซีเรียสซีเรียสก็ตัวหลักเลย เดี๋ยวผมก็จะลงสลับไปสลับมานะครับผมสำหรับ The Flash of Lane ก็ประมาณนี้นะครับ ผมแนะนำนะว่าถ้าจะเข้าโจ๊กเกอร์จริงๆเนี่ย ให้แดกเข้าไปปุ๊บ กด ulti เลย ไม่งั้นเดี๋ยวแม่งแปะระเบิดใส่เราปุ๊บ เราจะเสียเชิงมันซะซะซะแทนนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะจอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับผม สวัสดีครับผม